สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดู Honda Phantom สองร้อย นะฮะ เราจะมาถอด ไดสตาร์ท มาเปลี่ยนแปลงถ่านนะฮะ อันนี้เราถอดแล้วนะ จะเห็นเฟืองด้านในนะฮะ อันนี้ก็มาดูชุดของเขานะฮะ ชุดไดสตาร์ทเขาก็จะเป็นชุดนี้นะที่เข้าไปก็จะเป็น ลูกยางตอนถอดก็จะติดลูกยางตรงนี้หน่อยนะฮะ ที่เข้าไปในชุดนี้นะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นลูกปืนเข็มนะฮะ ด้านใน นะฮะ ส่วนต่อไปก็จะเป็น ตัวขดลวดเขานะฮะ ก็จะเป็นชุดของเขาก็จะมี อ่า อันนี้เป็นแผ่นรองเขานะฮะ ก็จะมีแหวน แหวนรองอีก นะฮะ สองสามวงนะฮะ มีแหวนไฟเบอร์ แล้วก็แหวนหนา แหวนบางของเขานะฮะ อันนี้เป็นไฟเบอร์กับแหวน แหวนบางและแหวนหนาของเขานะฮะ คั่นกันไว้ ด้านหลังก็จะมีสองวงนะฮะ มีแหวนหนา แหวนหนาแล้วก็แหวนบางเหมือนกันนะฮะ เอ๊ะ เราขัดขดลวดแล้วฮะ ตัว ตัว ตัวทุ่นเราขัดเรียบร้อยแล้ว ก็ดูเงาขึ้นมาหน่อย อันนี้ก็เป็นชุดหลังเขานะ ชุดประกบหลังเขาก็จะเป็น อ่า สังเกตก็จะมี ชุดนี้เป็นชุด อ่า เข้ากับตัวแปลงถ่าน ก็จะมี เนี่ยหลังจากใส่ไปแล้วก็จะมีลูกยาง รองตรงนี้หนึ่งวงนะฮะ ลูกยาง สังเกตลูกยาง อันนี้ติดอยู่นะฮะ เป็นลูกยางเขานะ อยู่ในนี้ นะฮะ ก็ใส่ ใส่ด้านนี้เข้าไปก่อนนะฮะ สมมติ สมมุติเราใส่ อันนี้เข้าไปในนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็มาประกอบเข้าตรงนี้ใช่ไหมฮะ ประกอบเข้าไปนะฮะ มันจะ มันจะฟั่มด้านนี้ลง นะฮะ นะฮะ เรา ถ้าสมมุติเราลอง ลองให้ดูนะฮะ ก็จะโผล่มาเราก็ลูกยางใส่นะฮะ ลักษณะนี้ทีนี้ ให้ดูว่าตัว ตัวแปลงถ่านนี่เป็นของแท้นะฮะ ของแท้เขาตรงนี้เขาจะเส้นใหญ่มากเลยนะฮะ เดี๋ยวสังเกต นี่ของเทียมนะฮะ ที่ซื้อมา นิดเดียวเล็กกว่ากันเยอะนะฮะ ตัว ตัวสาย ทองแดงเขาจะเล็กกว่ากัน นี่ยังหาของแท้ไม่ได้ก็อาจจะใส่แบบนี้ไปก่อน ลองดูว่าใช้ได้หรือเปล่านะฮะ นี่ของแท้ก็จะเส้นหนามากเลยนะฮะตรงเนี้ย ดูจากรูปการแล้วน่าจะ กระแสไฟเดินดีมากเลยนะฮะเนี่ย นะครับ นี่ก็จะเป็นแหวนชุดที่อยู่ด้านด้านเรียงจากลูกยางใช่ไหมฮะลูกยางวงนี้ใช่ไหมฮะ ลูกยางก็จะเป็นอันนี้ แล้วก็มีลูกยางแล้วก็จะมีแหวนไฟเบอร์เรียงอยู่ สองวงสามวงอะไรเงี้ยแหวนไฟเบอร์นะฮะแล้วก็จะเป็นพวก แหวน อ่า แหวนของเขา แล้วก็จะมีน็อตตามอีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้น็อต นี่ก็ชุดของเขา ก็ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นน็อตที่ขันยึดก็เป็นน็อตเบอร์แปด ก็ถ่ายไว้เผื่อว่า จะซื้อแปลงถ่านก็อาจจะต้องดูว่า ถ้ามีของแท้ได้ก็น่าจะดีนะฮะอันนี้เส้นสายไฟมันเล็กไป เท่าที่ดูนะฮะแล้วน่าจะลองใช้ดูก่อนว่าใช้ได้หรือเปล่า ตามประกอบก็คงต้องหาจาระบีมาทาตามจุดต่างๆนะฮะจุดหล่อลื่นนะฮะ จุดหล่อลื่นต่างๆนะฮะ ชุดนี้มันต้องใส่เข้าข้างใน ในนี้ นะฮะ นี่ก็เสียบเข้าถ้าเสร็จแล้วก็เสียบเข้ากับ เครื่องได้เลยนะฮะ